ข่าวลือ Samsung Galaxy S24 Ultra อาจจะมีความจุเริ่มต้นเพียงแค่ 128 กิก สูงสุดที่ 2 เทราไบต์ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกัน ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน มีกระแสเข้ามาพอสมควรนะครับสำหรับโทรศัพท์มือถือที่จะเปิดตัวในช่วงต้นปีหน้ามือถือเรือธงอย่าง Samsung Galaxy S24 Series ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีข่าวโผล่มาเนี่ยไม่เว้นแต่ละสัปดาห์เลยนะครับ คราวนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวข้อมูลของเจ้าตัว Galaxy S24 Ultra มือถือตัวท็อป โดยสื่อในต่างประเทศเปิดเผยว่าเจ้าตัว Galaxy S24 Ultra นั้นจะมีความจุสูงสุดมากถึง2 เทราไบต์นับว่าเป็นความจุที่เยอะมากๆเลยทีเดียว ซึ่งในปัจจุบันนะครับโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเนี่ยมีความจุสูงสุดแค่1 เทราไบต์เท่านั้น แหล่งข่าวระบุว่า Galaxy S24 Ultra นั้นจะมีความจุเริ่มต้นนะครับ อาจจะแบบ256 กิกไหมอะไรเงี้ยควบคู่กับแรม 12 กิก หรือความจุ 128 กิก แล้วก็หน่วยความจำ 8 กิก ก็ถือว่าน้อยเกินเนาะ การที่ Galaxy S24 Ultra นั้นจะมีความจุเริ่มต้นที่ 128 กิก นั้นถือว่าเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากพอสมควรนะครับ เพราะปัจจุบันนะครับโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเนี่ยอย่างน้อยๆต้อง 256 กิกแล้วนะครับ แม้กระทั่ง S23 Ultra เองก็เริ่มต้นที่ 256 แล้วนะครับกิก หรืออาจจะมองในแง่ของความจุ 128 กิกก็อาจจะไม่ค่อยพอใช้แล้วในปัจจุบันด้วยนะครับ เพราะว่าภาพถ่ายพอมีกล้องที่ดีภาพถ่ายคุณภาพสูงเนี่ยความจุก็ต้องใช้เยอะขึ้นเป็นเงาตามตัวเหมือนกัน แต่เดี๋ยวมารอดูข้อมูลเพิ่มเติมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย